รู้ไหมลูกค้า AIS สามารถใช้ สี่ จี Data Roaming ได้แล้ว ครอบคลุมประเทศมากที่สุดทุกทวีปทั่วโลก เพียงใช้โทรศัพท์และซิมการ์ดที่รองรับ สี่ จี สามารถกดเช็คได้ที่ ดอกจัน เก้าแปดเจ็ด สี่เหลี่ยมโทรออก แล้วรอรับ เอส เอ็ม เอส ตอบกลับได้เลย หากต้องการเปิดใช้ สี่ จี Data Roaming เพียงแค่กด ดอกจัน หนึ่งสองแปด ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วโทรออก รอรับ เอส เอ็ม เอส ตอบกลับได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าลืมตรวจสอบประเทศและสมัครแพ็กเกจก่อนเดินทาง สามารถตรวจสอบและสมัครได้ที่ AIS Call Center หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า หรือแอปพลิเคชัน AIS App เลือก Roaming ค่ะ สามารถเลือกแพ็กเกจที่ต้องการ เช็คอัตราค่าบริการในแต่ละประเทศ รวมถึงตรวจสอบแพ็กเกจการใช้งานคงเหลือได้ด้วยนะคะ แค่นี้ก็สามารถใช้ สี่ จี Data Roaming ได้แล้ว ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท AIS ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช โรมมิ่ง สแลช สี่ จี หรือแอปพลิเคชัน AIS App ค่ะ